DonAlt จะช้อนบิตคอยน์อีกครั้ง สวัสดีครับเราก็สู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวัน8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับรายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับสำหรับคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency เทคโนโลยีต่างๆการลงทุนต่างๆผ่านทาง Cryptotalk ครับรวมถึงทาง CKB Studio ด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปแล้วก็ช่องนี้ให้เพื่อนด้วยนะฮะแล้วก็สามารถติดตามกันได้โดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับกดครั้งเดียวพอนะรับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์แน่นอนฮะ วันนี้มีข่าวนะครับเกี่ยวกับนักวิเคราะห์นะครับที่มีคนติดตามค่อนข้างเยอะเลยนะฮะอย่าง DonAlt นะครับ เผยว่าเขาเนี่ยจะเริ่มนะช้อนซื้อ Bitcoin อีกครั้งครับหากราคาเหรียญเนี่ยพุ่งกลับมาที่ 27,500 นะครับ มาดูกันนะว่าทำไมเขาถึงอยากจะกลับมาช้อนซื้อนะฮะ นักวิเคราะห์ชื่อดังในนามแฝงว่า DonAlt นะครับเพิ่งบอกกับผู้ติดตามบน YouTube กว่า 51,200 คนนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจำเป็นต้องกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ 27,500 ดอลลาร์นะและจุดนั้นก็คือจุดที่เขาจะกลับเข้าสู่ตลาดอีกครั้งครับผม ก็เขาบอกว่าสำหรับแผนการเทรดของผมในช่วงนี้ผมต้องการเห็นตลาดฟื้นตัวสักเล็กน้อยก่อนถ้าผมเห็น Bitcoin ที่ราคาสูงกว่า 27,500 ผมจึงจะกลับมาเทรดเหรียญนี้และเอาคอยอีกครั้งแต่ Bitcoin ในตอนนี้ดูเหมือนกำลังจะลากขาของมันลงไปที่ระดับต่ำสุด DonAlt ก็กล่าวแบบนี้นะครับนอกจากนี้DonAlt ยังกล่าวถึง XRP ด้วยว่าประสิทธิภาพราคาของ Bitcoin และผลลัพธ์คดีความนะฮะการฟ้องร้องระหว่าง SEC กับ Ripple เนี่ย จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาของ XRP ในอนาคตครับ เขาบอกว่าแม้ว่า XRP จะชนะคดีแต่ถ้าหาก Bitcoin กำลังเหมือนยืนอยู่ที่ขอบหน้าผา XRP ก็ไม่สามารถที่จะพุ่งเกินระดับแนวต้านปัจจุบันที่ 0.55 ดอลลาร์ไปได้ แต่ราคาจะกลับมาทดสอบที่นี่อีกครั้งถ้าพวกเขาชนะ แต่หากพวกเขาแพ้ราคามันจะร่วงลงทันทีและถ้า Bitcoin กำลังร่วงลงอีก XRP ก็จะร่วงลดลงเป็นทวีคูณนะครับเรียกง่ายๆว่าถ้า Bitcoin ร่วงก็ลาก เอาคอยอื่นๆลงไปด้วยนั่นเองนะครับ อีกด้านหนึ่งไฮโดนัลก็ยังได้แชร์คาดการณ์เกี่ยวกับมุมมองของราคา Litecoin นะหรือว่า LTC นะฮะ เอาไว้ด้วยเช่นกันนะโดยระบุว่าก่อนหน้านี้ผมเทรด Litecoin แล้วมันก็มีการเคลื่อนไหวที่ดูดีมากกว่าเหรียญอื่นๆเกือบทั้งหมดในช่วงเวลาที่ตลาดเกิดความผันผวนอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้มันเข้าใกล้การเกิด halving มากเกินไปฉะนั้นตอนนี้ผมจึงไม่สนใจมันอีกแล้วนะครับ ก็ไปติดตามก็ได้ฮะใน YouTube ของ DonAlt นะครับว่า Ask Don Anything นะครับไปดูได้นะครับ ก็ ผมขึ้นภาพ YouTube ไว้ให้ด้วยนะครับก็การวิเคราะห์ของเขามันก็คือตรงกับนักวิเคราะห์หลายๆคนนะฮะว่าถ้า Bitcoin ร่วงไงก็ต้องกระชากเหรียญอื่นลงไปด้วยนะฮะยกเว้นเหรียญมีมบางเหรียญเท่านั้นที่มันจะแบบแหกแหวกตลาดขึ้นมานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรเจกต์และขึ้นอยู่กับกลุ่มคนที่เข้าไปปัดมันด้วยนะยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันนิดนึงในการลงทุนนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเขายังไม่เข้ามาซื้อฉะนั้นใครจะตามDonAltก็ลองทำตามนี้ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์คุณนะฮะยังไงก็ช่วย support ช่องนี้ด้วยนะฮะด้วยการเติมTrue Money Wallet นะครับด้านล่างนี้ที่ให้ไว้นะฮะให้เรามีกำลังใจทำงานดีๆกันต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ